ดีวัยรุ่น Counter-Strike ทุกคนด้วยนะ คนละเรื่องว่าอีกเออ โอเค วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมบอยซัน103ใช่ วันนี้ผมดูแปลกๆไปนะ ผม ปลดปล่อยร่างที่แท้จริงของผมแล้ว เย้ และหมัดที่เราได้วันนี้คือ แหลกแหลกมาก เออหายแหลก มาหายแล้วสักที มาดู มาเริ่มเลย เสรีภาพ ใช่ กฎหมายของกรุงเทพหรือประเทศไทย คือเสรีภาพไปแหละ สุดยอด อธิบายหมัดเลยนะครับ หมัดเสรีภาพ เออเสียงปกติว่ะหมัดเสรีภาพ เป็น หมัดที่มี skill อยู่3 skill ในหมัดของมันนะคือ หมัดเนี้ย มี3 skill skill แรก Hitman skill ที่2 Smash ที่3 skill ของมันเอง โอเค วิธีการกดใช้ผมก็รู้แล้วนะคร่าวๆเนี่ย กดหลังแรกถ้าเราอยากจะเปลี่ยนหมัดของเรานะ สีม่วงก็คือกดแยบเดี๋ยวไปนึง นี่กดแยบ มันก็จะกลายเป็น flicker นี่ flicker แยบ แต่ถ้าเรากดหมัดหนัก เอ้ยเป็น smash นะครับแต่ถ้าเรากด dash นี่ มันก็จะเหมือนฮอกนั่นเองนะฮอกโอเคช่างมันเถอะ ไปเราไปหาคนต่อยดีกว่า เจอแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะ ใครกัน เฮ้ยทุกคนก็เป็นมนุษย์ต่างดาวสุดยอดกูขอหน่อย เร็วๆใครก็ได้มาเล่นกับผมหน่อยผมอุตส่าห์ สุ่มได้นะคะ แหลกปะเนี่ย แหลกปะเนี่ย จะเล่นหรือเปล่า ฮัลโหล โอเคที่สุดก็มีคนเล่นสักที มา เจอแน่มาเปลี่ยนมันก็แจ๊บไอ้มันก็จะ อิสระภาพเว้ยเอ้ยเรียบโอ้ bullet ด้วยประเด็นอันตรายนะครับ bullet มันเร็วชิบหายเลย โอ้ย โอ้ยเอ้ยทำไมกูกากวะ เอ้ย นี่มาดิเจอ smash หลบได้ไอ้มาดิเคาน์เตอร์ไป เออบาข้างไว้วะเนี่ย มาดิ หลบไอ้มาดิ เสร็จกู หลบได้ไงอ่ะเฮ้ย ว้าว ชิงเทียนเซียค่ะ หลบได้ไหมเนี่ยงัดหน้าไป อ้าว ตื้ เดี๋ยวดิ อันแน่มีหมัดหลอกด้วยนะมึงอะกูเจอ flicker กูเนี่ย โอ้ย ทุกคนผมเล่นกากจังอะหลบได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ยมาดิ ต้องใช้สมัยมันถึงจะแรง มา มาเลยหนุ่ม ตาไวหลบได้ไม่นัดไป มาดิ จะให้หมดเลยไหมฮะเอาให้หมดเลยไหม เอ้ยมาดิโอ้ยมึงโดนนี่ โอ้ยแพ้ได้ไงวะ โอ้ยแปลงร่างแบบ โหเลยแก เรียบร้อยมาแปลงร่างเรียบร้อยโดนนี่ ไม่สนตบ โอ้ยหลบได้ไงวะ ผมต้องแก้เกมให้ได้นะตอนนี้ผมต้องใช้อาติ หลบมาดิ มาดิ มาดิ หมัดที่แรงที่สุดก็น่าจะมันหมัดสแมัชนี่แหละมาดิเคาน์เตอร์ได้ เอ้ย เอ้ยหลบได้เว้ย เอ้ยได้ไม่ได้หมดอีก แม่ โอ้หมามาหลบได้ โอ้ยหมัดหลอกกู เค เชตเตอร์คอล่ามัช โอ้ยเร็วเกินหมัดมึงอะ กูโดนแน่เลยเป็นไง โอ้ย สับรัวเลยกูหลบได้มาดิ โอ้นี่เล่นเก่งเกิน เล่นเก่งที่สุดละมั้ง เอ้ยมาดิ เล่นเก่งแค่ไหนมึงเจอ เอ้ยนี่หลบได้ไหมไอ้พี่กระแจมา สีแดงด้วยเป็นไง เนี่ย flicker ก่อนเลย เปลี่ยนแล้ว นี่ไม่ต้องหรอกแค่นี้ก็ตาย เรียบร้อยลุกขึ้นมาดิ รู้ว่ามึงยังไหวมา นี่ <laughs> อยู่เฉยๆก็ได้เว้ย แฮ่ มึงหลบ อุ้ยน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่นะ เอ๊ะน่ากลัวแค่ไหนมาดิ เอ๊ะมาดิ ขยับไม่ได้อะขยับไม่ได้อะขยับไม่ได้อะ ขยับไม่ได้เอ้ย ขยับไม่ได้โอ้ย โอ้ยขยับไม่ได้ ชั่ว ขยับไม่ได้นี่ขยับไม่ได้กูทนไม่ไหวแล้ว นี่ ดัก เอ้ยหลบได้ด้วย หลบแม่ นี่งัดมา โอ้ยไม่โดนหรอกเงอ โอ้ยหลบ นี่งัดขึ้น รู้มาทางไหนหลบ มาดิ มาดิ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วใช้สมัยนี่แหละดีสุดมา โอ้ยกูโด หลบได้เว้ยนี่ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ต้องใช้การหรอกถ้ามึงใช้การมึงก็แตกกูนี่แหละฮะ เอ้ยมาดิอ้าวเริ่มโง่แล้วครับรั่วเริ่มรั่วแล้วครับคนนี้ เอ้ยฮะนี่ต่อไป โว้ย สุดยอด ชิปเดอร์คอล่ามัช อ้าวโดนอีกแก้วอี อ้า ใช้นี่แบบ เอ๊ะมึงเจอกูแน่ฟิกเกอร์ เออโอ้โหหล่นกับด้านเนี่ยเป็นไง โอ้ย กูไม่สนเลยทั้งนั้นอะมา โอ้ยมึงหมัดมึงถึงก่อนได้ไงวะ เฮ้ย ใช้สมัยดีกว่า เฮ้ยมาดิกูขยับเหมือนเดิมได้เลย มาดิมาดิมา โอ้ยชิงเชียนเชียน โอ้ยชิงเชียน โอ้ยชิงฉีว่ะชิงเชียนจะได้มาหลอกเว้ยโง่ โอ้ยไม่น่าใช้หมัดหลอกเลย เนี่ยผมก็แพ้อยู่ดีนะดูจากทรงแล้วอะอีมาดิ เฮ้ยเกือบแล้ว โอ้ย บูเลตน่ากลัวนะยอมรับเลย น่ากลัวจัดจัดๆน่ากลัว โคตร เอ้ยมันไงเสยไปอาติกูพร้อมแล้ว อาติกูพร้อมแล้วเดี๋ยวกูแก้เกมให้ดูมา มา ลุกขึ้นมาไอ้โง่ เหมือนมึงเร็วเหรอฮะ มาดิมึงหลบนี่มา มาดิแลกหมัดเปล่าครับ ไม่แลกดีกว่า เดี๋ยวตาย อู้เกมแหลกว่ะเฮ้ยเกมแหลก เอาชิงเทนเซเคอร์อ่ะ เอ๊ะ โอ้ชิงเฉย ชิงเฉยเฉยเออ What the hell? Oh my god. โอ้โดนได้ไงวะ โอ้ยเออ โอ้ยน่ากลัวเหลือเกิน เอ๊ะต่อไป โอ้ชิงเฉยเลือดเหลือนิดเดียวแล้ว โอ้ยแพ้แน่ๆเลย โอ้ย บอย โอ้บอย บอย ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่มาดิ มาหลบได้ไอ้ใส่ได้ไหมไอ้หลบหลบแน่ต่อไป เอ้ยมาดิ เอ้ยกระโดด ตบไหม ฉลาดไงจะสั่งสอนไงมา มาดิ โอ้ นี่ มึงหยุดถ่วงเวลาดิ เฮ้ยมึงหยุดดิ เฮ้ย หน้าส้นตึก มาดิหน้าส้น ส้นเท้าส้นตีนส้นตึกโอ้ โอ้ โอ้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  เอ้ ตาย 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 ว้าว ดีมากเลย ดีมาก ดีมาก คุ้มค่า อย่าเอาแยะ เงาอีกแล้ว มาอีกคนนึงแล้วกันนะ กูขอร้อง หรือว่าไม่ต้องแล้ววะ โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย พลังจิตว่ะ เฮ้ย พลังจิต เฮ้ย เฮ้ย พลังจิต โอ้ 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 ขอบคุณมากพี่ มา มา มาข้ามตอนจบเลยดีกว่า เออ ข้ามไม่ได้เลยประเด็น โอ้ ใช้เหมือนกันด้วยหรือเปล่า โอ้ ใช้เหมือนกันด้วย โอ้ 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 ชิต โอเคพี่ ผมขยับไม่ได้ โอ้ ผมขยับไม่ได้ โอ้ย ผมกดอะไรไม่ได้เลย คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ประหยัด